มาครับแมตช์นี้นะครับถึงแม้ว่ายังจะไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่ามีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากเลยนะครับนั่นก็คือแมตช์การปล้ำชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวทนะครับระหว่างเจ้าถิ่นอย่าง Drew McIntyre นะครับปะทะกับเจ้าของแชมป์อย่าง Damian Priest นะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่นแมตช์นี้กันนะครับโดยที่เราจะคว้าแชมป์จาก Damian Priest ให้ได้นะครับปีนี้จัดกันที่สกอตแลนด์นะครับแต่ว่าตอนนี้เราใช้สนามในเกมไปก่อนนะ
The Archer of Infamy,
มาแล้วครับเจ้าของแชมป์
ready to pass judgment.
ใส่หน้ากากมังกรมาด้วยเลย เข้ากับทีมงานสุดๆมาการปล้ำชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวทครับ
Top prizes here in
มา กรรมการ
WWE, that World Heavyweight Championship.
ชาลส์โรบินสันขอเข็มขัดแล้ว
Brings to mind tradition, legacy,
เอาไปให้ดู
honor.
นี่ วันนี้เป็นของพี่แน่นอน
We should be in for a nail bite.
ชูเข็มขัดแล้ว
Big fight feel, big fight atmosphere, World Heavyweight Championship on the line here tonight.
มา เริ่มปล้ำครับ วิ่งเข้าไปกระแทก ก่อนเลย เปิดก่อนได้เปรียบ คนดูร้องเพลงอะไรเอาตบไม่โดนครับ โคลสไอไม่พลาด มาเล่นงานต่อ
Oh,
ถีบหน้าเลยเน้นๆแล้วยืดยืด Damian Priest ลุกขึ้นมาพอดี
right
ยืดอะไรละกระแทกหลัง
from behind.
springboard โอ้โหฟันศอก
Oh, forearm connects. What an incredible display of athletics from the Colossus.
ทุบอีก หลบไม่ทัน
Drew is capable of throwing some monstrous strikes inside the ring.
จับ เวียง อัด turnbuckle บล็อกและต่อย
Best make use of it in this match tonight.
มาสวน
Like you said, Drew can put some incredible power behind his blows, and I think the key for him is to make sure he gives every hit his all.
clothesline ซ้ำอีกหนึ่งที อย่าเก่ง กว่าพี่นะน้อง ความจริง Damian Priest นี่แก่ กว่า Drew McIntyre นะครับ
There's no room for glancing strikes or quick jabs.
นี่ฟาด
Drew needs to go all out. Just a perfect mix of from the top.
ขึ้นเชือก ครับ ติดตามผลงาน กระโดดทิ้งศอก
Elbow drop, are you kidding me?
ตาม
I don't care how much you train.
กระทืบ หลบได้วิ่งเข้าไปโดน clothesline
You can't prepare for a commercial airliner to come crashing down on you like that.
เข่ากระแทก เล่นงานต่อครับคนดูโหเลย Damian Priest ได้เปรียบ เบี่ยงไป บล็อกได้ต่อย
Saw that one coming, took advantage.
ขึ้นเชือกครับเอา Damian Priest มาต่อยทัน เปี้ยงทิ้ง ทำอะไรต่อเวียงเข้าเชือกครับ หลบกระโดดหลบ จะทำอะไรไม่ได้จับยกขึ้น ฟาดเลย
Priest gets countered.
แล้วก็ต่อยเอาโดนพลิกครับอุ้ยโดนต่อย
Uh-oh. Flipping the script on him there.
โดนพลิกกลับได้
Grabs the leg.
ดึง ขา
There it is. He just tossed the leg. Challenger might need to regroup after getting knocked around like that.
เล่นงานต่อครับ ยืดแขน อุ้ยแขน
Just stretch it out there.
หัวไหล่แทบหลุด
Things feel personal now as the champion's just tearing away at the tendons and ligaments in the shoulder.
กระทืบ ซ้ำ รัว
The champion imposing their will with total disregard.
จดจดจ้องจ้องครับ Damian Priest จะทำอะไรแล้วศอก
Uh-oh.
ได้ครับวิ่งเข้าไป clothesline
McIntyre counters with power. Clothesline.
มา ตบมาแลกหมัดกันดีกว่า อ้าว Damian Priest ต่อยครับ
Going head to head, putting each other to the test.
ตบ บล็อกได้ต
Oh, saw that coming.
บนี่
Looks like a hockey fight's just broken out.
ตบอีกหนึ่ง ที ตบหน้าอก
Wards off that offense from Priest.
เดเมียนพรีสต์กดผิดบ่อยนะ
Fight is on.
เอาผิดอีกเลยครับ
Furious.
ทุบ
Nothing pretty here. Just good old-fashioned fisticuffs.
จังหวะแกไม่ดี ถีบหน้าซ้ำเอ้าใครมาครับเฮ้ย
Oh, what a... What's going on here?
ก่อกวนตั้งแต่ต้นแมตช์เลยเหรอ ใครครับ
He should be.
ใน Judgment Day
Where is he?
เฮ้ยกรรมการดู สิ
We're all wondering right now, Michael. We got a
ออกมาแล้วครับฟินแบลเลอร์มาพร้อมเก้าอี้เต็ม
There he is.
โอ้โห เดี๋ยวเป็นพิษคานมากดเลย เราใช้ตัวช่วยครับมึงจะคานมากดอะไรเอามึน มึน อุตส่าห์ลุกขึ้นมาได้ยังมึนอยู่ โอ้โห ดีนะพี่พังไม่มา ไม่งั้นแย่กว่านี้
What a beaut.
จับทุ่ม
Turns that into a suplex.
เดี๋ยวเราคว้าแชมป์นี่แล้วก็ไปเจอกับพี่พังในซัมเมอร์สแลมต่อ นี่กดเลย
Oh my goodness, into the powerbomb.
หนึ่ง
And that horrific force
ยังครับได้แค่หนึ่ง
might have taken the champion out.
โดนพี่ โหน่งเก้าอี้เล่นงานเต็มๆยังรอดมาได้ถีบหน้าไม่โดนครับ
Not yet. That one.
Damian Priest จับแบก
Here can't be good.
แบกแบกไปไหนแล้ว
That indecisiveness
นี่เดินสักไกลเลย
costly.
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโดนต่อย
Man. Priest is firing up, no doubt about it.
เดเมียนพรีสต์นั่งยืดเลย ครับ กรรมการนับหนึ่ง บล็อกได้ผลักไป มาใกล้ๆมาใกล้ๆจับ
By the throat into the top rope.
กระตุกกระ เชือก
Ooh.
ขึ้นเชือกต่อครับนอนหงายมา
Sky high.
กระโดดทิ้งขา ไม่โดนครับ
He misses the target.
Damian Priest พลิกตัว
Short flight, but a rough landing.
ถีบ หน้านี่ยังทัน อะไรจะหลบเก่งขนาดนั้นถีบอีกทีนะ
Oh, devastating boot.
ขอยืดหน่อย
McIntyre looking to the crowd for some support.
กระทืบ จับ เสียบเข้าล็อกครับ
Uh-oh, this is not going to end well.
ยกขึ้น power bomb
Powerbomb. No muss, no fuss on that delivery.
ควักขึ้นเอาค
Someone clearly doesn't want this match to go on much longer than it has to.
วักขึ้นดัน กลิ้งลง ได้ จับ leg sweep
Russian leg sweep. And Priest is brought to a disadvantage now.
มาเราไป
Drew is unloading offense with all of his staggering power behind it, just like we talked about.
ขอจัดโต๊ะหน่อยดีกว่าวันนี้เรา เอาโต๊ะมาด้วยหนึ่งตัว หนึ่งตัวท้วน
And as a couple of Hall of Famers once said, it's time to get the tables.
กรรมการนับแล้ว ครับ
Looks like Priest is feeling it.
รอให้ไอ้พรีสมัน มา ลากไป พิงพิง วิ่งเข้าไป clothesline โดนเสยโตกใส่โต๊ะเองเฮ้ย
Priest finally finding an answer to that onslaught.
เอา โอ้โห
He got tired of being pushed around and wants to gain
อ่ะโต๊ะ นั้นไม่เป็นไร
Oh, great.
Rearranging our ringside furniture here.
โอ้โหจัดการเองเป็นเหยื่อซะเองครับ
The announce desk. What a mess.
มา จับแบก
Got to find a way to get out of this.
แกหลบเก่งใช่ไหม ฟาดกับโต๊ะผู้บรรยาย
Gentlemen, in the interest of self-preservation, I may have to excuse myself.
กรรมการก็นับไป นะ
Saxton, you hang tight.
มันจะ หลบเก่งในสักกี่ น้ำ
Let this play out.
มานอน นอนนอน
Shoves him onto the announce table.
ขอเล่นงานหน่อย
Can end this in spectacular.
จัดการจับยกขึ้นครับ
Sit up. Oh, my gosh.
ยกขึ้นแบกแล้วก็ทุ่มกับโต๊ะ
Table. That is what you call a game changer, gentlemen.
เป็น ไงล่ะ
I can't believe
กรรมการ นับ 5แล้ว ลุกขึ้นไหม
I am at a loss for words right now, truly.
ดูชอบ
He has a task at hand, but prefers to be showboating right now.
ขึ้นเชือกยืดดีกว่า
Okay, already, we get it. Stop looking for adulation for the crowd and get back into the fight.
นี่แหละว่าที่แชมป์
Phew, that was close.
เอาโดน clothesline ครับหันมา จับลากคอขึ้นมาครับ
Lifting their opponent back to their feet and a thunderous right hand.
พลีสมันอึดหมุนต่อย ต่อยธรรมดาไม่ทำนะต้องหมุน จับยก ขึ้น
Hoisted up.
suplex เฮ้ย อยู่ๆพลิกมาได้เปรียบไงวะกดแล้วครับยัง
Covered by the champ. Strong kick out late into the match. Still in it.
แม่
What a gutsy performance.
ศอกกระแทกครับ
Elbow throw, saying not today.
ศอก วิ่งเข้าไป
Down, neck breaker.
neckbreaker ต้องเล่นให้น่วมครับ มาเวียง อัดไป มุมนู้น
Oh, hard impact in the corner.
มีท่าไม่ตายไหม
He's lining him up.
รู้สึกว่ายังไม่มีนะ มีเปล่า ยังครับกระแทกก่อน
Ruthless. And
ไม่เป็นไร ค่อยเป็นค่อยไป
attacks to his will not hinder his offense.
จับขอแบกหน่อยเรามี signature แล้วนะครับ
Compromised position here.
แบกไปแล้วก็โยนทิ้งเลยดีกว่า โยนทิ้งไปเลย ไม่มีโต๊ะนี่เจ็บกว่า แล้วก็มา
Scottish Warrior staring into his opponent's soul right now, trying to see what they're made of.
พักหน่อย ครับ กรรมการนับ3 Damian Priest ยังไม่ขึ้น
He's reminding his competition that they'll only ever be second best.
นะขึ้นแล้ว ขึ้นมา
No way!
แล้วก็ลังกาใส่
Somersault plancha to the floor. That's finding any which way to topple the competition. Hurling your own body like that is insane.
แบกอีกทีแล้วกัน จับยกขึ้นครับ
Put in a position now.
ยกขึ้นแล้วก็ออกไป
No, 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 no,
ฟาดกับขอบเวที
Onto the apron.
เหวี่ยงอัดอีกทีหนึ่ง มาพอใจแล้วข้างล่างเราไปเล่นกันข้างบนต่อ เหวี่ยง กลับขึ้น ไป
Thrown back into the ring.
มาเรามีท่าไม่ตายแล้วครับแต่ว่า signature เราก็ต้องใช้เอาจะ headbutt ไม่ทันครับโดน uppercut
Counter. Reversal after reversal.
สวนได้เหมือนกัน
These two are ready for each other.
ทิ้งกับ เชือก
This is a real match. These men aren't giving up any ground.
จับยกขึ้นครับ
Showing their strength of will, their refusal to back down.
เอาไป โยนทิ้ง เลย
McIntyre with an incredibly ruthless sequence.
โดน reverse signature เมื่อ
Yeah, Priest needs to shift wherever his focus is away from the task at hand.
กี้ เสียหมาเลย กะจะ headbutt
Does the official not see him removing the turnbuckle pad? Keep your voice down.
กรรมการนับต่อไปครับ มาพีทขึ้น
He's getting up, but there's danger in front of him.
มา พีทขึ้นมาวิ่งเข้าไปเอาเดี๋ยวจะลังกาจะลังกาวิ่งเข้าไปลังกาอีกรอบหนึ่งครับเล่น
Uh-oh.
งาน
Plunge into the floor. Throwing all caution to the wind and leaping to the outside.
เวียงกลับขึ้นไป
And he smashing him back to the mat.
จับลากเลยครับเล่นงานต่อ มานั่งนั่ง
Things might get worse.
เอาโดนถีบสกัด เฮ้ย
Priest doing what he can to stop the beatdown.
พีท springboard ไม่โดนครับ
That could be the spark Damian was looking for.
เราหลบได้ วิ่งเข้าไปเอาจาก Claymore ไม่ทันครับโดน clothesline ก่อน
Nicely done.
โดนลากคอขึ้นมาอีก จับ
This is going to be pretty.
ยกขึ้น suplex
Suplex.
ดูโหเลย ทำอะไรจะนี่ reverse ทำให้ตายได้เหมือนกันเฮ้ยจับไม่โดน มา ลากคอไปต่อครับเอาไปโขก
The pillars of this building must be crumbling.
จับ ยกขึ้น
Uh-oh.
แล้วก็มานั่งดีๆ
This is not going to be nice. This is going to be nasty.
ต่อย เชือกเส้นบนสุดครับ
The wing, no matter what it takes.
ยกขึ้น superplex
Superplex. And his core has been taking a beating. And you have to wonder if that's affecting his breathing.
แล้วก็ต้อง ต่อด้วย signature ครับจัดการนี่มง
Kids from the Scottish Warrior.
เมื่อกี้แกขัดขืนใช่ไหม
McIntyre there once again proving
มา ยังไม่ยอมนอนครับ
just what it means to be the Scottish Warrior.
ถีบหน้า หลบได้
Not even close to backing down at this point.
จับ แบกครับสแลม
Driver, wow! Cover! Strange game plan for sure, but hey, maybe he has something even bigger.
ยัง ไม่อยากชนะ ยังไม่ Claymore เลยมา จัดการเตรียม Claymore ครับ
We know what's coming up next.
3 2 1
McIntyre!
Claymore เรียบร้อยเต็มๆ
Claymore.
กดเลย
Title's in jeopardy here.
กรรมการมัวแต่ใส่นวม
Paradigm is shifting.
1 2 3 เรียบร้อยครับ
A new era begins.
Drew McIntyre ชนะ
Here is your winner,
นี่ครับแชมป์โลกเฮฟวีเวทคนใหม่ หวังว่าวันนี้จะไม่มีใครมาก่อกวนนะหลังจบแมตช์
the Scottish Warrior,
Drew McIntyre ครับ
McIntyre.
แมตช์นี้น่า จะจบประมาณ
A valiant effort, but you can't deny that the earlier distraction had catastrophic repercussions throughout the match.
นี้นะครับ ดรูแม็กอินไตร์ปะทะ Damian Priest ถ้าไม่ ชนะในบ้านเกิดในศึก Clash at the Castle ก็ไม่รู้จะไปชนะคว้าแชมป์ที่ไหนแล้วนะพี่ดรู
Look, you have to celebrate the fact they won it all by themselves. Were you watching the same match, Corey? They clearly had some assistance.
โอเค ครับเตรียมไปเจอกับ CM Punk
Okay, Saxton, in basketball, does the person who throws the assist get the point?
ใน Summer Slam นะครับ นี่ผมวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว
No,
<laughs>
my point stands.
What?
โอเค ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมได้เลยกันนะครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ แมตช์หน้าเป็นอะไร ติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ